สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรอยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ ตอนนี้พวกคุณรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าโลกเรามันมีความวิปริตผิดเพี้ยน การฆาตกรรมและการตายแบบฉับพลันมากๆ ทั้งไฟไหม้วัดเอ่ยไหม้บ้านไหม้ร้านบอกเลยว่าตั้งแต่เข้าต้นปีมา ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่มีข่าวไฟไหม้เลย แล้วหลังจากนี้มันจะรุนแรงขึ้นหลังจากขึ้น 13 เมษายน มันเข้าสู่ศักราชของ 2567 แบบเต็มกำลัง ดังนั้นถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องทำหน้าที่ฝั่งโลกมนุษย์ เติมบุญเติมบารมีให้องค์เทพเทวาก็คือท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านพญายมราชที่ท่านจะมีกำลังมาคุ้มครองเรา แต่ณวันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ วันที่ 23 นะคะ วันอังคารที่ 23 เมษายน ตรงกับวัน 15 ค่ำเดือน 5 อาจารย์แนะนำให้ทุกคนทำพร้อมใจกันทำค่ะ ใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้ คุณคือลูกหลานปู่ คุณคือผู้ถูกเลือกถึงเวลาที่คุณต้องช่วยท่านแล้ว สิ่งที่คุณต้องเตรียมคืออยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะ น้ำแดง 5 แก้วจะเป็นน้ำเฮลลูบอย หรือเป็นน้ำแดงปกติแล้วแต่น้ำเปล่า 5 แก้วนะคะ เทียน 2 เล่มต้องเป็นเทียนสีแดงและธูปทั้งหมด 9 แท่งนะคะ 9 เล่ม
9 ดอก
ธูป 9 ดอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หมากพลู 9 คำ รวมถึงถ้าเป็นไปได้อยากให้มีบายสีค่ะ บายสีปากชามที่มีขายตามท้องตลาด ปลายบายสีเขาจะใส่ดอกดาวเรือง ให้เอาดาวเรืองออกและเอาดอกกุหลาบเสียบแทน และที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้คือนี่ค่ะ ไตรจีวรค่ะ ไตรจีวรผืนนี้ต้องมีธูปเทียนไฟแช็กพร้อม และพิเศษคือคุณต้องเขียนชื่อนามสกุลของพวกคุณ ลงไปในไตรจีวร คุณมีกันกี่คนเขียนให้หมดนะคะ ชื่อนามสกุล เสร็จแล้วให้คุณตั้งโต๊ะหลังพระอาทิตย์ตกดิน ถึงเวลาปุ๊บพระอาทิตย์ตกดินจนมืดสนิท ให้คุณจุดเทียนแล้วจุดธูปหลังจากนั้นเสร็จท่องพระคาถา 9 จบ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ในเพจ แล้วท่องบทสรรเสริญปู่ก็คือบทคาถาเบิกทรัพย์ 9 จบ หลังจากท่องจบแล้วให้อธิษฐานจิตบอกว่า ให้คุณท่องบทถวายไตรจีวร หลังจากบทถวายไตรจีวรจบแล้ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอส่งบุญแห่งไตรจีวร และขอถวายเครื่องสักการะเหล่านี้ ให้ถึงแก่องค์ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านพญายมราช องค์เทพเทวาทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคนอย่างโลกมนุษย์นี้วันนี้ลูกมาเติมพลังให้แก่ท่าน ลูกมาส่งบุญให้แก่ท่าน เพื่อให้ท่านมีกำลังในการปกปักรักษาคุ้มครองพวกเรา ขอท่านปู่องค์เทพเทวาโปรดรับด้วยเถิดเจ้าค่ะ เมื่อท่านรับแล้วจงอำนวยอวยพรและคุ้มครองครอบครัวของลูก ให้รอดปลอดภัยรอดพ้นจากปีนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ และสาธุสาธุเสร็จแล้วให้คุณไปเตรียมค่ะ รอให้เทียนให้ธูปทำงาน เสร็จแล้วให้คุณเอาถังดำสีดำต้องสีดำเท่านั้นนะคะ ซื้อถังสีดำตามร้าน 20 เอาน้ำใส่ให้เต็ม และเด็ดกิ่งทับทิม3กิ่ง โยนลงไป แล้วรอจนกว่าเทียนหรือธูปจะดับหมด เอาเป็นธูปแล้วกัน ธูปดับหมดเมื่อไหร่แล้วค่อยดับเทียน เสร็จแล้วให้คุณเสสังปู่จ๋าถ้าปู่รับแล้วลูกขอลาน้ำเหล่านี้ให้เป็นน้ำมงคล แล้วหลังจากนั้นให้นำน้ำแก้วสีขาวเทลงไปในถังน้ำมนต์นี่แหละค่ะคือน้ำมนต์ปู่ให้นำมาอาบชะล้างร่างกาย อยากให้ทุกคนทำแชร์คลิปกันไปค่ะ
เจ้าค่ะ
ตั้งโต๊ะกลางแจ้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หลัง2 ทุ่ม จุดเทียนแดง หนึ่งคู่ ธูป 9 ดอก ขอให้มีบายสี ปักข้างบนด้วยกุหลาบแดง หมากพลู 9 คำ น้ำ 10 น้ำแดง 5 น้ำเปล่า 5 ไตรจีวร 1 ชุด พร้อมเขียนชื่อพวกเองลงบนไตรจีวร ชื่อครอบครัว แล้วอย่าลืมเขียนว่าถวายให้ถึงแก่ ท่านพญายมราช ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ พ่อศาลหลักเมือง แล้วให้ท่องพระคาถา 9 จบ ตามด้วยบทสรรเสริญท่านปู่ โอมสัมภาลา 9 จบ หลังจากนั้น ให้ถวายบทไตรจีวร แล้วจึงขอพร ให้ทำพร้อมๆกันในวัน 15 ค่ำ ตอนที่ทำให้หาถังสีดำมาทำน้ำมนต์ด้วยทุกบ้าน และหลังจากนี้ให้ไปหาโบสีแดง ด้ายแดง ผ้าสีแดง นำมาผูกไว้ตรงประตูหน้ารั้ว เวลาจะออกเดินทางไปไหน หลังพระอาทิตย์ตกดิน วันพระวันโกนพยายามเลี่ยง ใส่สัญลักษณ์สีแดงเอาไว้ ในตัว อาราธนาบทท่านปู่ไว้ตลอดต่อเนื่อง แต่อย่างที่บอก ต้องหมั่นเติมพลังให้ท่าน ท่านจะได้มีพลังมาช่วยพวกเอง